สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยเลยนะครับก็หลายๆท่านนะฮะถามในสูตรนี้กันเข้ามาก็ในสูตรหลักร้อยนะครับหลักร้อยสูตรนี้ก็มา2งวดเลยแล้วถึงจะไม่มาในหลักร้อยก็ยังอยู่ในบนอยู่นะครับเนาะก็ตั้งแต่ในที่ในลงงวดแรกเลยย้อนหลังไปก็จะเป็นที่ใน5 4 4งวดเนาะลงงวดแรกไปหลัก10งวด2ก็ไปหลัก10ลงงวด3มาหลักร้อยแล้ว นะแล้วก็ลงงวดที่4ก็มาหลักร้อยในที่ใน9ก็ขอให้เข้าอีกด้วยกันก็จะมีในอีกสูตรหนึ่งหลักร้อยนะครับสูตรนี้ด้วยนะสูตรนี้ก็ถือว่ายังมาในบนอยู่แต่ในงวดที่แล้ว0กับ1ไม่มาสักหลักเลยนะฮะแล้วก็จะมาตามดูในสูตร3ตัวนะครับก็มีตัดเข้าเนาะในสูตรนี้นะฮะ นี่ แต่ในสูตรนี้ชอบออกย้อนหลังนะครับก็ผลในงวดที่แล้วนะออกไปที่ใน9 9 7 8 7 7เนี่ยสูตรที่5เนาะชอบไปออกย้อนหลัง งวดก่อน นะครับ2 4 4 5 4 6มา4 6แต่ที่เนี่ยนะครับในหลักหน่วยนะ เนี่ยมา1สูตรที่5ก็มาดูในแต่ละสูตรแล้วกันนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปซื้อนะครับชอบก็นำไปจับกันได้ถ้าไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้แล้วกันนะครับผ่านได้เลยนะครับผู้ใดบ่มักนะครับเนาะ ก็มาดูในสูตรแรกกันนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับสูตรที่2เลยนะฮะ สูตรที่2ในงวดที่แล้วก็ไม่มาสักหลักเลยนะครับเนาะ เนี่ยไม่เข้าสักหลักนะล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับก็จับ3ตัวเนาะก็จะเป็นนะฮะในที่ใน9 9 3 1 9 4 1 0 3 1แล้วก็0 4 1นะครับสลับในสูตรที่2ต่อไปในสูตรที่3นะครับสูตรที่3ก็ในงวดที่แล้วนะฮะ ในงวดที่แล้วนี่ก็มา แค่เลขเด่นนะครับในหลักหน่วยเนาะ หลักร้อยนะครับไม่มาหลักสิบไม่มาหลักหน่วยไม่มีนะฮะล่าสุด110หน่วยนะครับจับ3ตัวนี้ก็จะได้นะครับในที่ใน9 4 9 9 5 9 0 4 9นะครับแล้วก็059นะครับ สูตรที่3นะฮะ ต่อไปในสูตรที่5นะครับสูตรนี้แหละชอบ ออกย้อนหลังนะครับเนาะเนี่ยงวดล่าสุดเนี่ยเอาในหลักหน่วย นี่มา8เอางวดก่อนมา4วันนี้1นี่มา1ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย เน้น9นะวิ่ง9รูด9เนี่ย นะสูตรนี้ชอบออกย้อนหลังหรือจะเอาเนี่ยจับตัวเดิมเลยเนี่ย9 9ไหน9 8หรือ9 3หรือ9 1เนี่ย ยังไงวิ่ง9เข้ามาแน่นอนนะครับเนี่ยมันชอบออกย้อนหลังถ้ามันได้มาแบบนี้แล้วเนี่ย มาอีกต่อเนื่องนะครับเนาะอ่ะในงวดล่าสุด8 0 2 8 1 2 5 0 2 5 1 2นะครับ สูตรที่5ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตรที่6งวดที่แล้วตัดเข้าเนาะตัดเข้าในที่ใน6 8 6 7 8นะครับนี่ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะก็ร้อยจับร้อยกับหลักหน่วยนะได้นะครับ ในล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย901แล้วก็01นะครับจับ3ตัวก็จะเป็นนะครับในที่ใน9 9 1 0 9 1 1 0 1 0แล้วก็0 1 1นะครับ สูตรที่6ต่อไปสูตรที่7นะสูตรนี้ก็เข้า3ตัวนะเคยเข้า3ตัวอยู่แต่หลังๆนี่ ไม่มาเลยนะฮะเนาะ เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เข้า3ตัวตรงๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เข้าเลยนะครับเนาะเนื้อจับคู่จะตัดเข้า2ตัวก็ยังไม่เข้านะครับอ่ะงวดล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย ต้องมีสักวันเนาะต้องมีสักวันนะครับ จับ3ตัวก็จะเป็นที่ได้3 2 4 3 2 5 4 2 4 4 2 5อ่ะอย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับ ต่อไปเป็นในสูตรที่8นะครับสูตรที่8สูตรนี้ สถิติ5 6 7 5 4 5 6ไม่มาเลยนะ แต่ในตำแหน่งในหลักหน่วยนะฮะ มา3มา4มา7เนาะ ในตำแหน่งหลักหน่วยมักมาในหลัก10เนาะ เนี่ยตั้งแต่ในงวดนี้แล้วนะ ถ้ามันมาเนี่ยมันมาต่อเนื่องนะครับ เหมือนใน หลักร้อยนี่แหละถ้ามันมาล่างเนี่ยก็มาล่างยาวๆนะครับหรือว่าเน้น8ในหลัก10นะจับ3ตัวในสูตรที่8สูตรนี้นะฮะ ก็จะได้ในที่ใน7 7 5 8 8 5 8 9 5 8เน้น8กับ9ในตรงนี้นะวิ่ง8วิ่ง9แล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุด หลักร้อย หลักร้อยหลักร้อยมาดูในสูตรหลักร้อย แคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้สำหรับในล่าสุดเนาะสำหรับในสูตรนะครับ3ตัวนะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมต่อไปในสูตรหลักร้อยนะครับก็มาดูในสูตรหลักร้อย2ตัวเด่นกันต่อนะฮะมี2สูตรเนาะ มี2สูตร อันนี้ก็ไม่มาสักตัวนะครับเนาะ ส่วนสูตรนี้ 978นี่สูตรนี้นะครับเข้า2งวดแล้วเด้อนะฮะนี่นะก็มาหลัก10มาหลักหน่วยด้วยเนาะ มาดูในสูตรแรกกันก่อนนะฮะตัวเด่น2ตัวนะครับสลับไปที่หลักร้อยก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับมาคำนวณนะฮะเพื่อที่จะได้ในหลักร้อย นะครับก็จะเป็นในที่8 8 7 6 9 7 8นะครับแล้วก็7 7นะฮะ ก็จะหานะครับในที่ในหลัก ก็จะเอาในนะครับหลักหมื่นคูณด้วย9หลักพันคูณด้วย8นะครับแล้วก็ในที่ในหลัก10บนเนาะ10บนคูณด้วย5แล้วก็10ล่างคูณด้วย ในที่ใน5นะครับ7 9เป็น63นะครับ6คูณ8เป็น48 7 5เป็น35นะครับ แล้วก็7 5 35ตรงนี้เหมือนกัน นะฮะ3บวกกันกับ8นะครับเป็น11นะก็5บวก5เป็น10ก็เหลือ1ก็เพิ่มแต้มไปเป็น2นะฮะ ก็จะได้นะครับในที่ในนะครับ1กับ2นะ1กับ2นะครับ1กับ2นะในหลักร้อยนะครับ ส่วนในที่ในต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในนะครับตัวเด่น3ตัวเนาะ มาดูในสูตรนี้นะฮะ ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นในที่ใน8 8 7 6 9 7 8นะครับแล้วก็7 7นะครับ ก็จะนำนะครับในที่นะฮะในหลักตรงนี้ก็จะเอาในที่หลักพันนะครับคูณด้วย8หลักร้อยดึงลงมาเนาะก็จะเป็น9เนาะแล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ6คูณ8 6 8เป็น48นะดึงลงมาตรงนี้7 9เป็น63 8บวกกันกับ9นะครับเป็น17 7บวกกับ3ก็จะเป็น0นะลดแต้ม0 9 8 890นะครับ890สำหรับในหลักร้อย890เนาะ ก็จะได้นะครับในที่ในล่าสุดหลักร้อยเลยนะ ทั้ง2สูตรนะฮะ สูตรนี้ไม่น่าละบ้างนะครับ <laughs> ไม่เข้าเลยนะ แต่ก็ยังมีในบนอยู่เนาะ อ่ะก็ใกล้เคียงนะ89012นะครับก็แสดงว่าหลักร้อยเนี่ย ภายใน5ตัวนี่แหละนะผมค่อนข้างมั่นใจถ้ามันมาแบบนี้แล้วนะครับต้องภายใน5ตัวนี่แหละที่จะมานะครับถ้ามันได้เรียงกันแบบนี้เนาะนี่นะเนี่ย เหมือนงวดก่อนนะ8901นี่มันก็ต้องมาหลักร้อย9งวดก่อนก็เหมือนกัน3 4 5 6 7นี่มา6อันนี้7 8 4 5 6 7 8มันเรียงกันมันก็มา8เนาะเนี่ยมันก็แสดงว่าต้องมาสักสูตรนี่แหละมาในหลักร้อย หลักร้อย1 2 8 9 0นะครับถ้าถามผมว่าเปอร์เซ็นต์มาในฝั่งไหนเนาะฝั่งนี้มันมา2งวดติดแล้วนะมันก็อาจจะเป็นฝั่งนี้ก็ได้ แต่เมื่อกี้มีเด่น8เด่น9ด้วยเนาะ เนี่ย8 9จะมาหลักร้อยอีกไหมก็มาอีกได้นะครับ9มาอีกได้นะฮะนี่8ยังมา2งวดเลย3ก็ยังมาหลักร้อย2งวดได้เลยนะครับทำไม9จะมาอีกไม่ได้ในหลักร้อยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ